จากการเปิดรับเรื่องร้องเรียนของทีมข่าวของเรานะครับ ล่าสุดที่ชุมชนสุขสันต์พัฒนาเขตคลองสามวานะครับ ก็ได้ร้องเรียนมาในเรื่องของการขาดไฟส่องสว่างในชุมชนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็เกิดเหตุฉกชิงวิ่งราวบ่อยครั้ง จนคนในชุมชนรู้สึกว่า ขาดความปลอดภัยที่จะสัญจรไปมาในเวลากลางคืนนะครับ ติดตามได้จากคุณ cphakawat โฉมศรีครับ
หลังจากกรุงเทพมหานครได้ตั้งคณะทำงานประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งให้ทุกสำนักงานเขตทั้ง 50 เขตออกสำรวจและแก้ไขปัญหา เรื่องการติดตั้งไฟฟ้าสาธารณะตามชุมชนต่างๆ ภายใน 1 เดือน หลังพบการทำงานที่ล่าช้าของหน่วยงาน เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการประชาวิวัฒน์ของรัฐบาล ที่มุ่งลดการก่ออาชญากรรมในชุมชนนั้น ซึ่งเรื่องดังกล่าวมีอยู่หลายชุมชนในกรุงเทพมหานครประสบปัญหานี้อยู่ อย่างเช่นที่ชุมชนสุขสันต์พัฒนาเขตคลองสามวาแห่งนี้ ชาวบ้านบอกว่าไม่มีไฟทางใช้มานานกว่า 10 ปี และไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแล นายการิมกองเปงประธานชุมชนเล่าว่า ชุมชนนี้มีประชากรประมาณ 1,400 คน ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมคลองสามวากว่า100หลังคาเรือน ซึ่งชุมชนตั้งอยู่ห่างจากถนนใหญ่กว่า 1 กิโลเมตร จุดสำคัญที่ชาวบ้านลำบากมากในการสัญจรไปมาช่วงกลางคืน คือทางเท้าริมคลองที่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง ระยะทางกว่า 1,800 เมตร แม้ว่าทางการไฟฟ้านครหลวงจะเข้ามาติดตั้งเสาไฟให้แต่กว่า 10 ปีแล้วก็ยังไม่เคยมีการติดตั้งไฟทางส่องสว่างให้ชาวบ้านเลยแม้แต่จุดเดียว ดังนั้นเวลากลางคืนทางนี้จะมืดและเปลี่ยวมาก และเป็นแหล่งซ่องสุมหากินของพวกมิจฉาชีพได้อย่างดี ที่ผ่านมามีการฉกชิงวิ่งราวทรัพย์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งผู้เสียหายส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนที่ทำงานในเมือง กว่าจะเดินทางกลับบ้านก็ 2-3 ทุ่มไปแล้ว
พวกนักเรียนหรือว่าคนงานกลับมืดๆค่ำๆเนี่ยใช่ไหมเขาก็เดือดร้อนนะครับ
ครับ
ถ้าคนมีพ่อมีแม่เขาก็ออกมารับกันอะไรกัน
เคยมีเหตุการณ์อะไรไหมครับในช่วงเวลากลางค่ำคืนที่ไม่มีไฟเนี่ย
อ๋อ ครับ เคยมีครับเคยมีอย่างก็วิ่งราวกระเป๋าอย่างเงี้ย ส่วนมากเด็กสาวๆจะเคยโดนนะ
ที่ผ่านมาปัญหานี้คณะกรรมการชุมชนเคยแจ้งไปยังฝ่ายโยธาเขตคลองสามวาหลายต่อหลายครั้งและคำตอบล่าสุดคือเมื่อปี 2551 เขตจะดำเนินการติดตั้งให้ จนขณะนี้ผ่านไปเกือบ 3 ปียังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการแก้ไข ซึ่งชุมชนก็ได้แต่ช่วยเหลือกันเองมีการจัดเวรยามเดินตรวจตราและขอความร่วมมือให้ชาวบ้านแต่ละหลัง ช่วยเปิดไฟหน้าบ้านของตนเพื่อให้แสงสว่างถึงทางเดินเท้า แต่นั่นก็เป็นเพียงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น หากแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนมาก็ประมาณ ร่วม10 ปีแล้วครับเป็น10 ปีที่ว่ามันแสงสว่างมันไม่มีเลย
ครับ
เนี่ย
และทางนี้เป็นทางหลักไหมครับของชุมชน
ทางหลักเลยครับคือว่าชาวบ้านเนี่ย10 ปี20 ปีที่ผ่านมาก็ใช้เส้นทางนี้ฮะที่จะออกไปทำมาหากินข้างนอก
ครับ ครับ
คือเส้นทางทางเท้าเนี่ยริมคลองเนี่ยครับ
สุดท้ายนี้อยากจะย้ำเตือนหรือวอนขออะไร
ครับก็บอกว่าอยากจะขอวอนเขตนั่นแหละครับ
ครับ
ว่าช่วยกรุณาให้ไวหน่อย
อย่างไรก็ตามแม้ว่าการขาดไฟทางส่องสว่างในชุมชนนี้จะเป็นเหตุให้เกิดเพียงแค่การฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ที่ยังไม่ส่งผลร้ายแรงต่อผู้เสียหายเท่าไหร่นัก แต่หากทางการยังคงไม่เร่งดำเนินการแก้ไขชาวบ้านก็อาจพบกับการสูญเสียที่มากกว่าทรัพย์สินก็เป็นได้ ณัฐพล พรหมสอนถ่ายภาพ cphakawat ชมศรีทีมข่าว Hitnews รายงาน